จะเป็นจะตายไม่คำนึงเพียงร่างกายนี้แตกออกไปเท่านั้นไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลที่ไหนเมื่อหมดสภาพแล้วมันตายได้ด้วยกัน แต่ถ้ามีความดีอยู่แล้วไม่สะทกสะท้านเหมือนผู้ที่ไม่เคยมีความดีแต่สนใจกับความชั่วตื่นขึ้นมาไม่ได้ทำความชั่วช้าละมกอยู่ไม่ได้วันนั้นเสียลวดลาย ถ้าไม่ได้ทำความชั่วเสียลวดลายถ้าได้ทำความชั่วเสียวันนั้นภูมิใจนี่แหละมันภูมิใจกับไฟนรกอเวจีตายเมื่อไรลงเลย ผู้ที่มีความภูมิใจในอรรถในธรรมด้วยการ ต่อสู้กับกิเลสตัวไม่พอใจในการสร้างบุญสร้างกุศลให้อ่อนต่อลงสร้างความดีของเราการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาหนักขึ้นทุกวันผู้นี้ยิ่งหนักไปด้วยคุณงามความดีสร้างทางราบรื่นให้แก่ตัวเองผู้นี้การตายไม่กลัว เมื่อความดีเห็นอยู่ประจักษ์ภายในใจอะไรตายใจก็ไม่เคยตายสง่างามอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอะไรจะบกพร่องที่โลกนี้เกิดมาอยู่ในท่ามกลางแห่งกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาจะให้มันเที่ยง ถาวรไปที่ไหนโลกเขาโลกเรามันเหมือนกันแต่หัวใจนี้เมื่อมีธรรม ส่งเสริมเข้าไปแล้วใจเป็นปกติที่ไม่เคยตายอยู่แล้วยิ่งมีการส่งเสริมเข้าไปก็ยิ่งมีความสง่างามสง่างามขึ้นไปกล้าหาญชาญชัยต่อความตาย ไม่ได้กลัวเลยความตายแต่ก่อนกลัวจนตัวสั่นหาอารมณ์เพลิดเพลิน รื่นเริงบันเทิงเข้ามากบเอาไว้กบเอาไว้ไม่อยากคิดถึงเรื่องความตายเพราะเดือดร้อนมันเป็นอย่างนั้นจิตที่มีแต่ความชั่วถ้าจิตมีความดีแล้ว ที่แรกก็กลัวตายขั้นต่อมาความดีมีมากขึ้นไม่กลัวความตาย พิจารณาความตายทั้งวันยิ่งดียิ่งเบิกทางเบิกทางพอตัวเราสร้างกำลังวังชาภายในจิตใจเป็นที่แน่ใจแล้วว่าอยู่เดี๋ยวนี้เราสุขหรือเราทุกข์ปัจจุบันนี้เราก็เป็นทุกข์ไม่ตายนี่เราก็เห็นประจักษ์ตายไปแล้วจะอันไหนจะมาทุกข์หัวใจไม่ทุกข์แล้วอะไรจะมาทุกข์ ถ้าตีดินน้ำลงไฟแตกลงไปเขาไม่เห็นเป็นความทุกข์ไม่ไปสวรรค์ไปนิพพานตกนรกอเวจีที่ไหนก็คือใจดวงเดียวที่เองเป็นผู้ไป แต่เมื่อใจดวงนี้เป็นผู้ได้สั่งสมความดีเข้าสู่ตัวเองจนเป็นที่แน่นหนามั่นคงแล้วกลัวอะไรกลัวตายใจดวงนี้ไม่เคยตายยิ่งใจมีความบริสุทธิ์พุทโธเต็มดวงแล้วอยู่ที่ไหนท่านอยู่ได้ทั้งนั้นแหละเช่นพระพุทธเจ้า พระ สังฆังสรณังคัจฉามิพระอรหันต์ท่านทั้งหลายท่านไม่มีความหวั่น ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็สอนโลก ด้วยความเมตตาสงสารตลอดมาถึงกาลเวลาแล้ว ในบรรดาสาวกทั้งหลายส่วนมากมักจะเข้าในป่าในเขาหาที่หลบซ่อนผ่อนคลายตัวเองสบายสบายไปตามธาตุตามขันธ์ที่หมด